มาดูผลครับ วันนี้นะครับ Boomerang Ayutthaya นะครับ จะมาสาธิตการขว้างแบบถูกและแบบผิดให้ดูนะครับ ว่าลักษณะแตกต่างกันไหมผิดแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเดี๋ยวชมคลิปการขว้างแบบถูกก่อนนะครับ ออกตัวในแนวตั้งนะครับ สะบัดข้อมือ รอบนะครับ ขว้างแบบถูกนะครับ ออกตัวในแนวตั้งตามคู่มือหรือคลิปสอนนะครับ ก็จะกลับแบบนี้นะครับ ปุ๊บ ขว้างแบบถูกนะครับ ขว้างแบบผิดนะครับ ออกตัวในแนวนอนโดยที่ยังไม่ศึกษาวิธีการเล่นนะครับ จะเหินขึ้นนะครับ สังเกตเหินขึ้นตกแบบไร้ทิศทาง ขว้างแบบผิดนะครับ คือการขว้างออกตัวในแนวนอนนะครับ โดยที่ยังไม่ศึกษาวิธีการเล่นขว้างมั่วๆเลยนะครับ มาดูผลครับ ตามมากล้องตามมา อ่านี่นะครับ ถ้าลูกค้าไม่ศึกษาวิธีการเล่นก่อนเล่น ยังไงมันก็หักนะครับในรุ่นโปร ครับหรือต้องจัดทำชุดเทรนเนอร์เอาไปฝึกให้เก่งก่อนขว้างสิบทีรับได้สิบทีสามารถเล่นระยะไกลได้นะครับ เพราะงานพวกนี้มันก็มีแรงกระแทกอยู่แล้วนะครับ ด้วยรอบวง รอบหมุนแรงสปินรอบตัวเองด้วยนะครับ แล้วก็บวกกับแรงดึงดูดของโลก ถ้ายังไม่เก่งก็ยังไม่แนะนำงานไม้ในรุ่นโปรนะครับ ฝึกจากเทรนเนอร์ก่อนนะครับ Boomerang Ayutthaya ขอบคุณครับ